วัสดีครับ รายการคน Crack ความรู้ครับ พบกับผมเช่นเคยครับ ศิลปะเดชากุลครับ รายการคน Crack ความรู้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของสำนักพิมพ์ Cracker Book ครับ รายการคน Crack ความรู้ครับนำเสนอบทสัมภาษณ์เชิงวิชาการ ฉบับเข้าใจง่ายครับ วันนี้ครับ เช่นเคยพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ แต่คุ้นเคยกันครับ รองศาสตราจารย์ดรวัชรพล พุทธรักษาครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณศิลปะครับ วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยเหลือไหมครับ
วันนี้อยากจะชวนอาจารย์มาพูดถึงโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งของสำนักพิมพ์ Cracker Book ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆ และอยากจะชวนคุยว่า เอ๊ะ โปรเจกต์นี้มันคืออะไร แล้วหน้าตาของมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ
โปรเจกต์ที่ว่านี้ผมได้ข่าวมาสั้นๆว่าชื่อโปรเจกต์ว่า Cracker Brief
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่า Cracker Brief เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงครับอาจารย์ เข้าสู่คำถามแรกเลยดีกว่า
ครับ
Cracker Brief คืออะไรครับอาจารย์
โอเคครับ ก็อันดับแรกนะครับ ขอบคุณที่เชิญมาอีกครั้งนะครับเอ่อ Crackers Brief เนาะ ก็เป็นซีรีส์หนึ่งของสำนักพิมพ์ Crackers Books นะครับ
ครับ
ท่ามกลางซีรีส์อื่นๆหลากหลายที่คนอาจจะเริ่มงงแล้วนะฮะว่าพวกเรามีอะไรกันบ้างสรุปแล้วผมเล่าสั้นๆภาพรวมนิดนึงก่อนดีไหมครับอ่า
ดีครับ ดีครับ
โอเคในในความเป็น Crackers Books เนี่ยนะครับเราก็มีปณิธานว่าเราจะทำ เอ่อเป็นในส่วนของการสร้างแล้วก็นำเสนอองค์ความรู้ให้กับผู้อ่านเนาะทีนี้ก็จะไม่ใช่แค่ในส่วนของผู้อ่านแต่อาจจะเป็นในรูปของผู้ฟังหรือคุณผู้ชมด้วยซ้ำในอนาคตอย่างนี้นะครับดังนั้นเรามี Books แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับในส่วนของความเป็นสำนักพิมพ์เรามีบล็อกนะครับสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ปล่อยของอ่าเราเริ่มที่จะมีบทความจากนิสิตนักศึกษานะครับหลายๆที่หลายๆสถาบันส่งเข้ามานะครับอ่าปล่อยของจากบทความจากรายวิชาบ้างหรือว่านักวิชาการนะครับมี
ครับ
book review ผมเองนี่แหละนะครับหรือว่าบางท่านที่เป็นนักวิชาการอิสระก็ส่งเข้ามานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของบล็อกใช่ไหมครับเรามีอีกซีรีส์หนึ่งเราชื่อว่า
ครับ
เอ่อ Crackers Basic นะครับ Basic ก็
ครับ
Basic Concept ครับเป็นชื่อย่อของมัน Basic Concept เราเชื่อว่าในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนต่างๆล้วนต้องการทำความเข้าใจสิ่งที่เป็นพื้นฐานก่อน
ครับ
คือเราจะทำความเข้าใจสิ่งที่สลับซับซ้อนไม่ได้ถ้าเราไม่มี Basic ที่ดี
ครับ
ดังนั้น Cracker Basic คือส่วนของการพยายามช่วย Crack นะครับความรู้ที่มันเป็นวิชาการนะครับให้มันจริงๆมันก็ยังเป็นวิชาการอยู่แล้วครับแต่ว่านำเสนอให้มันสั้นๆนะครับแล้วก็ให้ผู้อ่านไปตามอ่านเองได้คือไม่ได้ป้อนให้ทั้งหมดขนาดนั้น
ครับ ครับ
แต่บอกในเบื้องต้นว่าคุณไปตามอ่านตรงไหนต่ออย่างน้อยมี reference อีกสักห้าจุดให้คุณไปตามอ่านได้นี่คือ
ครับ
Cracker Basic นะครับ
ครับ
แล้วก็ มีตัวพอดแคสต์ก็ที่พวกเรากำลังฟังอยู่นี่นะครับ แล้วก็มีส่วนที่อันนี้ก็ใหม่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าคุณศิลปะเคยได้ยิน Paper Crunch ไหมครับ
มีได้ยินแว่วๆมาเหมือนกัน อยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
Paper Crunch เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ที่คือขณะที่บล็อกเนี่ยหรือ Basic เนี่ย นำเสนอนะครับ แนวความคิด ที่อาจจะมีทั้งวิชาการและกึ่งวิชาการ ถ้าบล็อกนะถ้าบล็อกอาจจะมีกึ่งวิชาการด้วย
ครับ ครับ
แต่ในฐานะที่พวกเรามีรากฐานมาจากสายวิชาการ
ครับ
academic นะครับ เราพูดถึงบทความวิจัยบทความวิชาการกันเยอะ บางครั้งผมก็คิดว่ามันก็ไม่ควรขึ้นหิ้งไปเฉยๆ บทความวิจัยอันไหนน่าสนใจ เราก็เอามา crunch คือเอามาช่วยขบเคี้ยว
ครับ
นะครับ เอามาช่วยทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้น สรุป พูดง่ายๆ คือสรุปบทความวิจัยที่น่าสนใจ
นิยามคำว่า crunch คือยังไงครับ
crunch คือเอามาขบเคี้ยวเคี้ยว
ครับ
ครับ ให้มันแบบยำมันนะฮะ
ครับ
อืม
ให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ
อร่อยขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
อร่อย อร่อยครับ คือปกติแล้วบทความวิชาการ บทความวิจัยก็จะแข็งๆหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดถูก crunch มาก่อนก็อาจจะแบบมันถูกเคี้ยวมาบ้างแล้วนะครับ คือขบเคี้ยวมาให้ ดังนั้นทำให้มัน เออเคี้ยวง่ายขึ้นอ่ะ
ครับอาจารย์ครับ
คุณศิลปะก็จะกินมันง่ายขึ้นนะครับ
ครับครับ
อาจจะดูแหยงๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเอออุปมาอุปไมยนะครับ
ครับ ครับ เป็นการอุปมาอุปไมยครับ
อ่าอันนั้นละฮะคือ Paper Crunch ทีนี้พูดถึง Cracker Brief นะครับ Crackers Brief ผมคิดว่าถ้าจะนิยามเขาเขาก็คืออีกซีรีส์หนึ่งของ Crackers Books ที่มุ่งนำเสนอหนังสือครับ
ครับ
ที่เป็น อีบุ๊กนะครับ
ครับ
ในรูปแบบกระทัดรัด
อืม น่าสนใจ
กระทัดรัด
น่าสนใจ
กระชับ
ครับ
Brief นี่มีความหมายก็ปกติเราพูดทับศัพท์กันอยู่แล้วนะ
ครับ
Brief ให้หน่อยนะ เรื่องนี้มันยังไงอ่ะก็คือแบบสรุปนะครับ
ครับ
สรุปเข้มหรือว่าจะเป็นการนำเสนอแบบ concise คือชัดเจนสั้นๆตรงไปตรงมานะครับ เป็นซีรีส์หนังสือเล่มเล็กที่กระชับมุ่งนำเสนอประเด็นเฉพาะ
ครับ
หนังสือเล่มเล่มหนึ่งเนี่ยโดยปกติอาจจะมี argument ซ่อนอยู่ สองสาม ประเด็นแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ผู้เขียน แต่มันอาจจะมีประเด็นหลากหลายมีบท ห้า หก เจ็ด บทแล้วแต่
ครับ
แต่ Crackers Brief เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคือเป็นลักษณะที่ประเด็นที่จะนำเสนอจะเล็กหน่อย
อืม
หรือมีประเด็น เรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าจะว่ากันก็คล้ายๆจะเป็น บทความวิชาการลักษณะนั้น
ครับ
แต่เราไม่ได้ทำวารสาร เราไม่ได้เป็นสถาบันที่ทำวารสารวิชาการ
ครับ
เรานำเสนอเป็นรูปแบบของหนังสือเล่มเล่มเล็กๆนะฮะ โดยโดยที่ในเบื้องต้นเราจะทำเป็น
ครับ
อีบุ๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงว่าทำไมมันต้องเป็น อีบุ๊กก่อน
อ่า น่าสนใจมาก พอบอกว่าเล็กๆตรงเนี้ยครับ ขนาดของมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ เล็กที่ว่า
อืม
อืม คืออยู่ที่หัวข้อนั้นอย่างเดียวเลย หรือว่า มีจำนวนประมาณยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ผมวางแผนกับทางกองบรรณาธิการของ
ครับ
สำนักพิมพ์ Crackers Books เนี่ยนะครับ ก็คือ สำหรับซีรีส์ Crackers Brief เนี่ย ต้นฉบับของท่านที่สนใจจะส่งเข้ามาเราจะรับพิจารณาที่ต้นฉบับในคอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ยาวไม่เกิน ห้าสิบ หน้า
อ่า อันนี้เป็น แม็ก ที่กำหนดไว้
ใช่ครับแต่แต่โอเคแบบสมมุติถามว่า
ครับ
ห้าสิบเอ็ด หน้าได้ไหม เออ ก็ได้แหละนะครับเออก็ส่งมาเหอะนะครับ
ได้ได้ ครับ
ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ก็ยังหยุนหยวนนะครับ
ครับ
แต่ถ้ากระโดดไป หกสิบ ร้อย อะไรอย่างนี้ไม่ ไม่เอานะฮะ ก็น่าจะต้องไปเป็นหนังสือตามปกติ
ครับ
นะครับ แต่ brief เนี่ยนั้นต้องสมทำตัวสมเป็น brief หน่อยนะครับ สามสิบถึงห้าสิบ หน้ากำลังสวยครับ
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าประเด็นเฉพาะทาง เหมือนการเขียนบทความวิชาการเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
มันเฉพาะทางที่ว่าคือเฉพาะทางขนาดไหน หรือจำกัดในแวดวงสายไหนบ้าง ที่จะสามารถส่งมาที่
อ่าขอบ
Cracker Brief ได้ครับ
อ่าอ่าขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ต้อง ต้องบอกว่าเรา อ่า อ่า ผมใช้คำว่าประมุ่งประเด็นเฉพาะเนาะ ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้หมายถึงเฉพาะทาง อ่า
ครับ อ่า
คือมุ่งประเด็นเฉพาะ ก็คือผู้เขียนมีประเด็นเฉพาะที่อยากจะพูด เช่น สมมุติว่าผมเขียนบทความเรื่อง เรื่องโฟกลอร์
ครับ
อ่า อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็บทความเนี้ย หรือหนังสือเล่มเล็กของผมเนี่ย ผมจะพูดถึง การอธิบายโฟกลอร์ในมุมของกรัมชี่ อ่าเท่านั้น
ครับ ครับ
หรือ หรือนะครับ อาจจะเป็นผู้เขียนอาจจะมีประเด็นมุ่งเฉพาะ จะอธิบายเฉพาะทฤษฎี A อ่ะ
อ่า
อ่า เพียงทฤษฎีเดียว แต่ในเรื่องของแอปพลิเคชันมันอาจจะยาวไป การเอาไปประยุกต์ใช้มันจะยาวไป
ครับ
เราก็ไม่ ไม่ต้องนำเสนอในที่นี้นะครับ
ครับ นำเสนอแค่ภาค
ก็
theory มาเลย ทฤษฎีมาเลย
อ่าใช่ ก็ได้ ก็ได้เช่นกัน ก็หลากหลายครับ หลากหลาย
ครับ
อาจจะเป็น เอ่อ case study ก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้า ถ้ามุ่งเน้น case study ก็จะต้องไม่ได้ไปขับเน้นมากในส่วนของแนวความคิดหรือทฤษฎี
ครับ
อ่าแต่
ครับ
case study นั้นๆ ต้อง ต้องน่าสนใจหรือว่าบอกกับคนอ่านได้ว่าเราได้ crack ความรู้อะไรให้กับคนอ่านบ้างในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็น ในเรื่องของ how to ก็ได้นะฮะ หรืออะไรบางอย่างนะครับ
ครับ
แต่ ในซีรีส์นี้จะยังไม่ได้รับในส่วนของต้นฉบับที่เป็นหนังสือแปลนะครับ
ครับ
อ่า เหตุผลมีอยู่นะครับ
อ่า อ่า
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกซีรีส์หนึ่งที่เป็นเฉพาะหนังสือแปล
ครับ
โดยตรงนะครับตรงนั้นเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
ครับ โอเค
อ่า ว่า ว่ามันยังไง แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นงานแปลท่านใดที่ทำงานแปลอยู่ก็สามารถทักมาได้นั่นแหละ
ครับ
อ่า จะมีซีรีส์เฉพาะของเขาอยู่
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวผมจะถามต่อว่าซีรีส์นี้คืออะไร แต่เดี๋ยวเอาไว้ท้ายรายการ
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่งว่า เอ๊ะ พอเราพูดถึงรายละเอียดทั้งหมดของ Cracker Brief แล้วเนี่ย ผมอยากรู้มากๆเลยครับว่าทำไมต้อง Cracker Brief เอ๊ะ ทำไม ทำไมมันมีไอเดียอะไร แล้วทำไมถึงกลายเป็น Cracker Brief ได้
ผมคิดว่ามัน ไอ ไอเดียที่เกิดขึ้นที่คิดขึ้นมาได้ของการจะทำ Brief Series ครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันมาจาก pain point สองเรื่องที่เห็นอยู่ อันดับแรกคือหนังสือแพงนะครับ ประเด็นปัญหาหนังสือแพง ซึ่งแพงจริงนะครับ
ครับ
ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ผ่านมาก็จะมีกระแสนะครับ บนบนสื่อโซเชียลมีเดียหรืออะไรเห็นอยู่ว่า เออ มีคนบอกว่าอย่างงบประมาณเท่าเดิมอย่างเช่น สมมติเซ็ตงบประมาณไว้ สามพัน ในหลายปีก่อนอาจจะได้ สิบ เล่ม แต่ว่าทุกวันนี้ สามพัน อาจจะซื้อได้แค่ เจ็ด หรือ หก อ่ะเล่มเป็นต้นนะ
ครับ
แต่ แต่มันก็มีเหตุผลของมัน เช่น ต้นทุนราคากระดาษหรืออะไรที่ เอ่อ สูงขึ้นใช่ไหมครับเออผมคิดว่า
ครับ
Brief เนี่ย มันจะมาช่วยในปัญหานี้นะครับ นี่ข้อที่หนึ่ง pain point แรกคือเรื่องราคาหนังสือ เพราะว่าเราจะมุ่งขาย เราพูดเลยก็ได้ใช่ไหม
พูดเลยพูดเลย
อัน
ครับ
เอ่อ ต่ำร้อยครับ
ต่ำร้อยเลย
ต่ำร้อย
โอ้อันนี้ spoil เลยนะเนี่ย
ร้อยดอลลาร์
โอ้ยแพงไป
โอเค โอเคร้อยบาทครับร้อยบาทครับ
ร้อยบาทก็ร้อยบาทร้อยบาทครับ <laughs> โอเคโอเค
ต่ำร้อยครับคือคือความปณิธานมุ่งมั่นอันสูงสุดของ
ครับ
Crackers Brief นะฮะ ซีรีส์อื่นเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ซีรีส์นี้หนังสือจับต้องได้นะครับ แน่นอนมันเป็น อีบุ๊กเนาะ มันก็เลยจะลดต้นทุนในส่วนของการจัดพิมพ์ใช่ไหมครับ ก็ทำได้นะครับ แล้วก็มีอีก pain point หนึ่งผมไม่แน่ใจมันเป็น pain point หรือเปล่า คือคุณศิลปะเคยได้ยินคำว่ากองดองไหมฮะ
ครับ เคยได้ยินเวลาเราไปงานหนังสือหรือเราเข้าร้านหนังสือแล้วเราซื้อเยอะๆมันเป็นความหมายแบบนั้นไหม
อ่า ซื้อเยอะๆแล้วอ่านไหม
ไม่อ่านบางทีไอ้
หรืออ่านไม่ทันอ่า
ผมได้ยินอีกคำหนึ่งคือรองขาโต๊ะ
รองขาโต๊ะ
ใช่
เอาหนังสือเราไปรองขาโต๊ะเสียแล้ว
ใช
อ๋อ
่ อืม
แต่เพจนั้นเขาดีนะครับ เพจรองขาโต๊ะเขาดีเขา
ครับผม
เขารีวิวหนังสือผมดีอยู่นะครับ
<laughs> ผมผมก็ติดตามตลอด
<laughs> โอเค
กองดองได้ยินครับได้ยินเหมือนเราซื้อมาแล้วเก็บมันไว้โดยที่ไม่อ่าน
อ่า
ใช่
ก็ไม่เชิงว่าเป็น pain point บางคนก็มีความสุขที่จะสะสมไว้ก่อน คือเขายังไม่อ่านวันนี้แต่เขาใช้วันอื่น
ครับ
วันจุดที่จะใช้ขึ้นมาเขาหยิบใช้ได้เลย
ครับ
อ่า มันก็ มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาก็ได้สำหรับบางกลุ่มคนนะครับ แต่ถ้าเราจะมองว่ามันดองไว้เนี่ย จริงๆความรู้มันยังไม่ถูกแกะอ่านเนาะ อ่า แล้วมันยังไม่ถูก เมื่อมันไม่ถูกแกะอ่านก็คือมันไม่ถูกขบเคี้ยว แล้วเมื่อมันไม่ถูกขบเคี้ยว มันก็เลยไม่เกิดผลอะไรต่อโลกนะครับ ในเชิงนั้นนอกจากว่าหนังสือมันขายได้ แล้วจบ เออ แต่ประเด็นคือในโลกของความรู้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขายหนังสือได้ ผมคิดว่ามันต้องกระเทาะ มันต้อง crack มันต้องเกิด impact อะไรบางอย่างกับโลกด้วยนะครับ นี่เป็นปณิธานอย่างหนึ่งของพวกเรา Crackers Books นะครับ
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ไว้เพราะเดี๋ยวจะไปอยู่ในช่วงคำถามต่อไป
ครับ อืม
โอเคอันนี้น่าสนใจมาก
หลักๆดังนั้นหลักๆที่จะตอบว่าทำไมต้อง เป็นซีรีส์ Brief เนาะผมคิดว่าในโปรเจกต์เนี้ย
ครับ
e-book ของเราจะราคาไม่แพง
ครับ
ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันถูกไหมผมแต่ผมเรียกว่าราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับสาระที่จะได้นะครับ
ครับ
ราคาไม่แพงแล้วก็มันตอบโจทย์เรื่องกองดอง เพราะว่ามันจะเล่มเล็ก
ครับ
มันมันจะอ่านจบได้ คุณจะรู้สึกเป็นมนุษย์ที่
ครับ
complete ขึ้นนิดนึงว่าเออกูอ่านหนังสือจบ อ่านะครับ เออจบเว้ย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่ออีกเล่มนึงก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เมื่อกี้ผมสะดุดตรงคำว่า e-book เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อี พี ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการพูดถึงลักษณะของธุรกิจ e-book หรือลักษณะของสิ่งที่มันเรียกว่า e-book เนาะ
ครับ
เราถูกเอาไปจัดอยู่ในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มตลอด เลยอยากรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมสำนักพิมพ์ Cracker Book หรือซีรีส์ Cracker Brief เนี่ยครับ ต้องเป็น e-book first ด้วยสาระอะไร ด้วยเหตุผลอะไร
อืมในตัวสื่อประชาสัมพันธ์ที่ทำออกไปทางเพจหลักของเราก็มีอยู่ข้อหนึ่งระบุไว้ว่าผู้เขียนก็จะต้องเห็นด้วยกับ policy ของเรา
ครับ
ที่เรียกว่าเป็น ebook first เนาะ
ครับ
คือจริงๆมันมีหลายๆเหตุผลนะครับในการที่เราพยายามจะผลักดัน Cracker Books ไปในหมวดหมู่ของการตีพิมพ์ ebook ก่อน
ครับ
แล้วแล้วค่อยเป็นหนังสือเล่มที่หลังในบางบางเล่มบางกรณีที่มันเป็นที่น่าสนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหลายเหตุผลแต่อันดับแรกก็เป็นเรื่องเหตุผลของความยั่งยืนนะครับ
ครับ
เออเป็นเหตุผลของเรื่องของความยั่งยืนการการพิมพ์หนังสือหนึ่งเล่มก็ใช้กระดาษพอสมควรอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคือเราอาจจะยังมีความลักษณะโรแมนติกของการดมกลิ่นกระดาษอยู่ผมก็ชอบคุณศิลปะก็ชอบใช่ไหม
ครับ ชอบครับ
ดมกลิ่นกระดาษหรือถือถือไปถือมาอะไรต่างๆมันทำได้นะครับแต่มันไม่ยั่งยืนนะในถึงจุดหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราลดการใช้ทรัพยากรของโลกตรงนั้นไปได้เนี่ย อีบุ๊กก็ตอบโจทย์ระยะยาวมากกว่านะครับแล้วก็การเป็น อีบุ๊กเนี่ยสมมุติว่าณตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยคุณศิลปะอยู่อยู่ไหนดีสหราชอาณาจักร
ครับ
แล้วมีหนังสือเล่มใหม่ของ Crackers Brief ออกวันนี้ออนไลน์เรา available ทันทีเรา available ทันที
เราสามารถที่จะซื้อได้แล้วเอามาอ่านได้ทันทีเลย
ใช่อาจจะอยู่ลอนดอนไปดูเชลซีอยู่ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
ก็โหลดได้เลย
ครับ
อ่าโหลดได้เลยคุณจะอ่านใน iPhone หรือในแท็บเล็ตในคอมก็แล้วแต่นะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยคุณไม่ต้องคือถ้าเทียบกับในสมัยก่อนเราอาจจะต้องหาวิธีส่งกันไปให้อ่านะครับหรือแม้แต่อยู่ในไทยก็ตามทุกวันนี้เราอาจจะบอกว่ามันก็สะดวกขึ้นเยอะคือสั่งแล้วเดี๋ยวสั่งในแอปส้มแอปฟ้าก็แล้วแต่แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะส่งเคอรี่ส่งอะไรมาให้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่คุณก็ยังต้องรอนะหนึ่งวันสองวันนะครับก็ในความเป็น อีบุ๊กเนี่ยมันตอบโจทย์วัยรุ่นใจร้อนนะครับ
ครับ
คือคือคือได้เลยนะครับได้เลยได้เลย มันมันออกเดี๋ยวนั้นคุณก็ได้เดี๋ยวนั้นนะ
ครับ
อืม
น่าสนใจมากผมให้ความสนใจไปประเด็นแรกเลยที่บอกว่าเรื่องความยั่งยืน
อืม อืม
ซึ่งพอมานั่งพูดแล้ว โอ้ มันจริงๆด้วย มันสร้างความยั่งยืนเนาะ
ครับ ครับ
แล้วมันอยู่ตรงไหนก็อ่านได้ พูดง่ายๆคือ อีบุ๊กทำให้พรมแดนไม่มีสิ่งกั้น
อืม
มันเปิด เปิด เปิดขยายพรมแดนไปเลยนะครับ
ซึ่งเป็นมอตโต้ของเรานะครับถ้าถ้าถ้าแอบดูในโลโก้สำนักพิมพ์ดีๆนะก็จะมีเขียนไว้สั้นๆว่า
ครับ มอตโต้ว่าอะไรครับอาจารย์
Horizon
Horizon
Expanded
Expanded มันแปลว่าอะไรครับอาจารย์
อืม ก็เดี๋ยวเปิดดิกแป๊บ
เอ้ย ใจเย็นครับ
อ๋อโอเคโอเค <laughs> ก็ก็ขยายพรมแดนนะครับอ่าขยายพรมแดนความรู้ครับ
ขยายพรมแดน ครับ
ครับ
เป็นการขยายพรมแดนความรู้ซึ่งเป็นหนึ่งในปณิธานของสำนักพิมพ์อยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ทุกคนรู้อยู่แล้ว ประโยคนี้มันเชยมากนะมันเชยมาก
ครับ
ทุกคนรู้แล้วก็ ก็ยังต้องทำเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะ
ครับ ครับ
นอกห้องเรียนเราก็ยังอ่าน แต่ถ้าเราไม่อยากอ่านคุณก็ไปฟังเด็กคุณก็ไปฟังรายการของคุณศิลปะใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าคุณไม่อยากฟัง อันนี้ผมมันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะฮะ ถ้าไม่อ่านไม่ฟัง อ่า
ก็อาจจะมี point อื่นๆในอนาคต ซึ่ง
รอติดตาม
รอติดตาม แต่ผมคิดว่าโดยธรรมชาติแล้วเราจะต้องทั้งอ่านและฟัง มันถึงจะเป็นความรู้ที่ควบคู่กันไปด้วยเป็นพื้นฐานเนาะ
ครับมันเป็น พื้นฐานเป็นพื้นฐาน
ครับ ทีนี้จะเข้าสู่ช่วงคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
ว่าในความคาดหวังของอาจารย์นะครับ หรือในความคิดของอาจารย์ อาจารย์คาดหวังว่า Cracker Brief อะครับ มันจะสร้างคุณูปการอะไรให้สังคมไทยบ้าง หรือสังคมโลกก็ได้นะครับ เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงการขยายพรมแดนเรียบร้อยแล้ว
อืม
อยากรู้ว่า
อืม
เอ๊ะ คุณูปการที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะสร้างคุณูปการอะไรอย่างน้อยๆก็ได้ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่แอบคิดอยู่
ครับ
ในระยะยาวข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นหรือมี Impact มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอาจจะมีบางท่านถ้าเห็นบน Facebook ตอนที่ส่วนตัวของของของผมเองที่แชร์
ครับ
Cracker Brief ออกไปเนี่ยนะครับ ผมมี Hidden Message บอกอยู่ว่าถ้าถ้าท่านมีงานเขียนมีองค์ความรู้ที่จริงๆก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าก็คิดอยู่ว่าส่งไปวารสารนะที่อยู่ในฐานข้อมูลแห่งหนึ่ง เฮ้ยทุกวันนี้แม่งก็ใช้เงินเยอะนะ เออใช้เงินเยอะ
ครับ
วารสารที่ไม่เก็บเงินกันแล้วก็มีอยู่ไม่ค่อยเยอะแล้ว
ครับ
หนึ่งในนั้นคือวารสารสังคมศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาลัยนเรศวร
ครับ
เออแม่งขายของให้คณะด้วยนะครับเออเออไม่เก็บตังค์นะครับเออ
ครับ ครับ
ไม่ใช่คณะเรารวยนะครับ
เดี๋ยวนิดนึงเผื่อท่านผู้ฟังที่ฟังแล้ว
ฮะเออนอกเรื่อง เออ
อาจจะเอ๊ะหรือตกใจนิดหนึ่งนะครับ พอดีว่าท่านอาจารย์เนี่ยเขาเป็นอาจารย์ประจำภาควิชา
แต่ว่า อืม
ของภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
ด้วยอีกสถานะหนึ่งใช่ไหมครับอ่าอ่า
ใช่เป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับ
ก็คือคณะเรายังคงปณิธานแบบนี้คือพยายาม คงที่จะช่วยให้โลกขององค์ความรู้ การเผยแพร่องค์ความรู้เนี่ย
ครับ
มันดำเนินไปโดยมีต้นทุนของผู้เขียนเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
คือพวกเราคิดว่าองค์ความรู้ที่เราไปหาอ่านบนฐานข้อมูลแห่งหนึ่งนั้นน่ะฟรี จริงๆมันไม่ฟรี มันอยู่บนต้นทุนที่ไม่ฟรี ทั้งผู้เขียนสมมติศิลปะเป็นได้ข่าวว่าจริงๆคุณก็เรียนปริญญาโทด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
อ่า แล้วก็เคยเข้าไปหาบทความในเว็บไทยตืดๆๆใช่ไหมครับอ่า
ครับใช่ครับ
ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีใช่ไหม
ครับ
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าจริงๆมันมันมันมีต้นทุนที่คนอื่นต้องเสียให้คุณอยู่
อืมมันเป็นยังไงครับอาจารย์
อ่าก็ผู้เขียนก็ต้องเสียเงินเพื่อ
อ่า
สมัครให้พิจารณาบทความใช่ไหมครับหลักๆก็เป็นค่า
ครับครับ
peer review แหละนะครับ
ครับ
หรือว่าในส่วนของแพลตฟอร์ม
ครับ
สถาบันการศึกษานั้นๆ เขาก็เสียเงินให้คุณอยู่
ครับ
เออ ผมไม่ได้บอกว่า
มันดีหรือไม่ดี
รูปแบบแบบนี้ใช่ใช่ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับแล้วก็ทิศทางมันก็มุ่งไปสู่แบบนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมกำลังคิดว่าถ้าสำหรับนักวิชาการหรือนักวิจัยที่อ่ะโอเค มันอาจจะต้องมีสักหนึ่งชิ้นเพื่อไปลงในฐานข้อมูลเพื่อให้เป็นไปตามตัวชี้วัดของแหล่งทุนหรืออะไร ก็ยังจำเป็นอยู่
ครับ
เราเลี่ยงมันไม่ได้หรือว่างานชิ้นนั้นๆต้องการขอตำแหน่งวิชาการนะครับ
ครับ
เออแต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วสำหรับสำนักพิมพ์ของเราก็สามารถขอตำแหน่งวิชาการได้นะครับก็คืออาจจะต้องบอกนิดนึงว่าเล่มนี้อยากจะเก็บไปเป็นส่วนหนึ่งของการขอตำแหน่งทางวิชาการก็อาจจะต้องตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มจำนวนขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ ครับ สำนักพิมพ์ก็จะมีกระบวนการตรงนี้ให้
อ่าตามมาตรฐานทางวิชาการอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร อันนี้ก็คือยังไงไม่เอาไปใช้ขอพสรสอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
อ่าเราก็จะมี peer แค่จำนวนจำนวน peer reviewer จะน้อยลงหน่อย
ครับ
อ่านะครับ ก็มีมาตรฐานตามปกตินะครับอ่ะทีนี้คุณูปการเท้าความไปตั้งไกล
ครับ ครับ
แถมเรียกแขกอีกต่างหาก
ใช่ ไม่เป็นไร เราจะได้อธิบายให้เห็นว่าในสภาพของของสังคมวิชาการมันมีภาพพอยต์อะไรบ้าง
อ่า อืม
นะครับ น่าสนใจมาก
ประเด็นก็คือสำหรับผมในระยะยาวไกลๆ ก็จะบอกว่าถ้าถ้าใครที่ไม่ได้มายกับการว่าจะต้องไปลงในฐานนะครับอะไรบางอย่างเนี่ย ก็จะสามารถ เฮ้ยทำแทนที่จะเสียเงิน เราเอาหนังสือมาพิมพ์กับ Crackers Brief ในซีรีส์นี้
ครับ
จะดีกว่าไหมนะครับ available ออนไลน์ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ โอเค มีต้นทุนในการที่จะต้องซื้อเพราะเราเป็นเรากำลังพูดถึงในโลกของภาคธุรกิจแล้วตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ มันก็จึงต้องมีต้นทุนในการซื้อขาย
ครับ
แต่ปณิธานของเราก็คือก็จะทำให้หนังสือเล่มเล็ก อีบุ๊กเล่มเล็กตรงเนี้ยมันราคาไม่แพงอย่างถึงที่สุด
ครับ
แต่การันตีว่าต่ำหนึ่งร้อยนะครับ
ครับ โอเค
อืม
แล้วถ้าในอนาคต มีผู้คนสนใจอยากจะทำหนังสือกับ
อืม
Cracker Brief
อืม
จะต้องทำยังไงบ้าง
ก็ถ้ามีต้นฉบับ
ครับ
อยู่แล้ว ก็ส่งอีเมลหรือ inbox ก็ได้นะครับ
Inbox ทางเพจใช่ไหมครับ
ทั้งเพจนะครับ Facebook ก็
ครับ
search คำว่า Crackers Books เขียนติดกัน
ครับ
อ่า ก็เจอนะครับ หรือถ้าเป็นอีเมลก็ Crackers Books สองศูนย์สองสาม อ่า
ครับ
Crackers มี S ด้วย Books ก็มี S นะครับ at gmail dot com นะครับอีเมลเข้ามา
ครับ
ผมจะบอกว่าหลังหลังจากที่โฆษณาออกไป ตอนนี้เรามีต้นฉบับเข้ามาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับโอ้
กองบรรณาธิการเริ่มปวดหัว เอ่อต้อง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 
<laughs> ครับ
take action กันหน่อย
ต้อง take action แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่ามีใครอยากรีบส่งก็ต้องรีบส่งมา เพราะว่าตอนนี้มีจำนวนปริมาณเข้ามาจำนวนหนึ่งละ
อ่าแต่แต่เราไม่ได้เซตว่าจะเปิดรับถึงเท่านู้นเท่านี้ก็คือเราเป็นซีรีส์ที่จะอยู่กันไปยาวๆ
ครับ
อยู่เป็นเพื่อนของพวกคุณนี่แหละนะครับ ไปยาวๆ
ครับ
Inspiration สำคัญจากที่เรามาทำ Crackers Brief เนี่ย อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆเราเห็นหลายท่านน่าจะรู้จักซีรีส์ที่ชื่อ Very Short
ครับ
Introduction ของเอ่อ Oxford นะครับ
ครับ ซีรีส์ซีรีส์
เจ็ด
Very Short Introduction เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็จะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆมุ่งประเด็นเฉพาะเหมือนกันนะครับแต่จุดแตกต่างนิดนึงของเขาคืออาจจะเป็นประเด็นเชิงแนวคิดมากหน่อย
ครับ
จริงๆ คล้ายๆ Cracker Basic ของเรา
ครับ
เช่นหนังสือนี้พูดถึง Capitalism พูดถึง Liberalism พูดถึง Welfare เป็นประเด็นเฉพาะเลย
ครับ
แต่ Cracker Brief เนี่ยเรากว้างกว่านั้น คือเราเราเปิดกว้างคือรับพวก Case Study ด้วย
ครับ
พวกผลจากการวิจัย หรืออะไรแบบนั้นด้วย คือมีประเด็นหลากหลายกว่า ไม่ใช่แค่แนวคิดอย่างเดียวนะครับ คือ Very Short Introduction ของ Oxford นี่ก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าปกอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับโอ้เยอะมากนะ
อ่ามันทำได้ในโลกของความรู้มันก็ยังไปได้มากมายมหาศาลนะครับ
ครับ
จริงๆในซีรีส์หนังสือลักษณะนี้นอกเหนือจาก Oxford ก็ยังมีของอื่นๆอีกด้วยนะครับมีมีหลายเจ้าที่เขาอาจจะใช้ชื่อแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
อืม แต่ปณิธานสำคัญอย่างที่บอกคือแก้ปัญหาในเรื่องของหนังสือราคาแพงเนี่ย
ครับ
อืม เราลองมาดูแบบนี้กันดีไหม
ครับ
เออเราอาจจะไม่ได้ดมกลิ่นกระดาษ แต่คุณได้ความรู้ที่ดาวน์โหลดได้ทันที ที่ไหนก็ได้ในทุกมุมโลก
ครับ
ขบเคี้ยวเสร็จแล้วคิดแล้วอาจจะไปทำอะไรบางอย่างให้กับโลกต่อ นั่นถือว่าดีที่สุดเลย
ครับ
ครับ
งั้นถ้าให้ผมสรุปโดยสั้นๆเนี่ย ซีรีส์ Cracker Brief เป็นหนึ่งในซีรีส์ของสำนักพิมพ์ Cracker Book
ครับ
ซึ่งซีรีส์ Cracker Brief เนี่ย มุ่งเน้นหนังสือที่มีจำนวนหน้าไม่เกิน ห้าสิบ แผ่น
ครับ
หรือห้าสิบ หน้ากระดาษ
ต้นฉบับจากคอมของท่าน
ครับ
อ่า แต่พอมาจัดหน้าแล้วเราจะทำพยายามทำให้เป็นไซส์คล้ายๆ
ไม่เกิน โอเค
เอ ห้า ก็ ก็อาจจะสัก หกสิบเจ็ดสิบ หน้าเล็กๆอ่า
โอเค
อ่านเพลินๆ
ครับ อ่านมันเพลิน
ครับ
ห้าสิบหน้าจากคอมของท่าน
ครับ
จำนวน budget หรืองบประมาณไม่เกินหนึ่งร้อย
ไม่เกินนะฮะ อ่า แล้วอาจจะมันอาจจะจบต้นฉบับนี้อยู่ ยี่สิบห้า หน้า สามสิบ หน้าก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มุ่งเน้น อีบุ๊ก เป็นหลัก
ครับ
ซึ่งเป็นปณิธานของทางสำนักพิมพ์
ครับ
เรื่องความยั่งยืนด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็สร้างคุณูปการอะไรมากมายอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับ
โอเคครับอาจารย์ ทีนี้
ขอเสริมนิดนึงได้ไหมเกือบลืม
ได้ครับอาจารย์
คือเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าถ้าใครมีต้นฉบับอยู่แล้ว คือส่งเข้ามาให้ดูกัน
ครับ
แต่ผมมาตกไปนิดนึงว่า แต่ถ้าท่านยังไม่มีต้นฉบับ
ครับ
แต่มีไอเดีย
ครับ
ก็ส่งเข้ามาได้เช่นกัน
มาพูดคุยกันก่อนกับกองบรรณาธิการ
ครับ ส่งเข้ามาคุยจะจะคุยแบบสครชเลย
ครับ
คือพิมพ์สด ไม่มีอะไรเป็น เป็นชิ้นเป็นอันก็ยินดี หรือว่าพิมพ์เป็นไอเดียคร่าวๆ สักหนึ่งแผ่น เป็นชื่อเรื่องประมาณนี้ เค้าโครงน่าจะประมาณนี้ ก็ยินดีมากๆที่จะคุยกัน
ครับ
อ่า แล้วก็ช่วย ช่วยแนะนำเท่าที่ทำได้ ก็จะได้พัฒนาไปด้วยกัน อันนี้เราก็จะรู้สึกว่าเป็น
ครับ
เป็น เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
โอ้ อันนี้เป็นประโยชน์มากๆเราเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลย
ครับ ครับ เหมือนผมว่างเลยเนาะ แต่ว่า เออ เออ ก็
ยังมีกองบรรณาธิการใช่ไหมครับอาจารย์ในสำนักพิมพ์แล้วก็มีทีมงานอีกส่วนหนึ่ง
ยินดี ครับ ครับมีครับ
ครับ
ก็จะมีคุณวุฒิระดับปริญญาเอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับผมอาจารย์ครับ
<laughs> เออก็มีอาจารย์บางท่านที่อาจจะยังเรียนเอกอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ทีนี้ผมฝาก point หรือว่าทิ้งประเด็นท้ายๆไว้นิดนึงว่า แล้วถ้าสมมุติว่ามันเกินห้าสิบแผ่น หรือว่ามันเป็นจำนวนขนาดที่มันเยอะมากๆ
อืม
อันเนี้ยมันจะไปอยู่ในซีรีส์ไหนครับ
ก็จะเป็นในหนังสือ Cracker Book ตามปกติครับ
Cracker Book ซึ่งเป็นหนังสือที่มีจำนวนขนาดเยอะ
หนังสือเล่มซึ่งเดี๋ยวประมาณตอนแรกเรากะว่าส่งหลังสงกรานต์เราอาจจะเปิดตัวอะไรเพิ่มเติม
ครับ
ทุกท่านอาจจะเห็นบ้างแล้ว มันเกี่ยวกับมาร์คแหละนะครับอ่า
ครับ
แต่อาจจะเถิบไปเปิดตัวสักต้นพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
ครับ
อ่า
โอเค งั้นผมขอทิ้งประเด็นนี้ไว้ เหตุผลที่ทิ้งไว้เพราะว่าเผื่อใน episode ต่อไป อยากจะเชิญอาจารย์มาพูดถึงสิ่งที่มันเรียกว่า
ครับ
Cracker Book ด้วย
ได้ครับ
นะครับ ใน episode ต่อไป แต่ตอนนี้เราได้รู้จัก Cracker Brief แล้วแหละ ว่า Cracker Brief คือยังไงนะครับ
แล้วยังมีซีรีส์หนังสือแปลด้วยนะอืม
ครับ เออเมื่อกี้ก็ทิ้งไว้เหมือนกัน
ได้นะ
ซีรีส์หนังสือแปลพอจะบอกไอเดียคร่าวๆสั้นๆได้ไหมครับ
ก็หนังสือแปล
มี มี concept ไหมว่า concept ของมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆตอนนี้อยากจะเชิญชวนท่านที่ถ้าเกิดว่าสนใจงานแปลคลาสสิก อยากเออ
ครับ
แล้วก็เป็นงานที่เป็น public domain public domain นะครับคือ
ครับ
public domain หมายถึงว่ามันไม่มีความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว เป็นงานคลาสสิกที่ผู้เขียนผู้ประพันธ์ได้เสียชีวิตไปเกิน ห้าสิบ ปีเนี่ย
ครับ
อยากจะเชิญชวนไปในรูปแบบแบบนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็เราเหตุผลหลักๆ ข้อ ข้อแรกนะครับ คือเราจะจำหน่ายได้ในราคาไม่แพงเพราะเราไม่เสียต้นทุนไปกับค่าลิขสิทธิ์
ครับ ครับ
ในราคาแพงนะครับ ถ้าได้แบบนั้นองค์ความรู้ที่แปลออกมา หากให้กับค่าตอบแทนผู้แปลอะไรต่างๆแล้ว เราก็ยังจะจำหน่ายได้ในราคา ต่ำสองร้อยอ่ะสมมติทำได้นะครับ
ครับครับ
คือจะจะเห็นว่า Cracker Book พูดเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆ คืออยากให้มันรู้สึกว่าสบายกระเป๋ามากที่สุดเหมือนซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว
ครับ
ซื้อกาแฟสองแก้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
โอเคครับ
แล้วมันจะรวยไหมวะ
เป็นเรื่องของความยั่งยืนดีกว่า
อ่านะครับเออ
อ่าให้เป็นเรื่องของความยั่งยืนดีกว่า
นะครับ
โอเคครับท้ายนี้นะครับขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรพลพุทธรักษามากนะครับที่มาให้ความรู้ในส่วนของ Cracker Brief ใน episode นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังฟังอยู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe โซเชียลมีเดียของเรานะครับสำนักพิมพ์ Cracker Book นะครับรวมไปถึงรายการของศิลปะเดชากุลนะครับคน Crack ความรู้ครับรายการที่จะขยายพรมแดนความรู้ให้คุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ